หลังจากทำเสร็จแล้วอะทำให้หน้าเรารู้สึกแบบกระจ่างใสขึ้นแบบว่ามันดีมากทุกคน เลือกทำ Derma White เพราะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดีขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดง่ายขึ้น แถมยังใช้เวลาไม่นานเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองอย่างเรา ไม่เจ็บด้วย หลังทำก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยทำให้น้ำค้างรู้สึกว่าโปรแกรมนี้แหละเป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับเรามาก ถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ GRANEDA CLINIC ได้เลยนะคะ